ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ท่านอยู่กับสถานีแห่งความรัก ขอให้ท่าน enjoy กับสถานีของเรานะคะ
ฉัน จะพาเธอไปขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายของสถานี และถ้าหากว่าเราต้องไปสถานที่ใดที่เธอต้องกา
สวัสดีค่ะ
ร
ท่านผู้โดยสารท่านใดที่ขึ้นมาบนรถไฟขบวนนี้แล้ว กรุณาทำตามกฎอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบเรื่องเศร้าที่มันไม่ดีอย่านำเข้ามาโปรดห้ามและเรื่องความแค้นลงความเคืองโกรธบ้างที่นี่จะมีแต่รักท่านผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อนั่งลงแล้วก็คาดเข็มขัดให้แน่นวางใจไว้ที่ใดต้องมั่นใจให้แน่และนั่งให้ถูกคนเหมือนยิงปืนให้แม่นและจับมือกันเอาไว้เพราะหัวใจที่เต้นและหัวใจที่มันเต้นแล้วมันดันเต้นตึกตักนั่งกับคนรู้ใจบนรถไฟฉึกฉักสัญญาจะไม่ทำให้คุณอึดอัดและผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ฉัน จะพาเธอไปขึ้นรถไฟ ขบวนสุดท้ายของสถานี และถ้าหากว่าเราต้องไป สถานที่ใดที่เธอต้องกา
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ
ร
ตอนนี้รถไฟเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง กรุณานั่งประจำที่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พาตัวแอลเนื้อแล้วพาไปเมืองเจียงไฮ้ตัวน่าฮักขนาดแค่ความน่าฮักก็ทำเพิ่นเกือบตายใจละลายไปเลยไปเมืองฮูเด็กก็มีเมืองหลาบแล จะพาไปกินข้าวปั้นราคาถูกๆไม่เห็นจะแพงพาเธอไปกินด้วยกันก็อยากให้หนูนั้นมาเป็นแฟนเดินจูงมือด้วยกันเธออย่ามาดื้อเธออย่ามาแกล้ง รอคืนแล้วกันนะเธอเธอ ฉัน จะพาเธอไปขึ้นรถไฟ ขบวนสุดท้ายของสถานี และถ้าหากว่าเราต้องไป สถานที่ใดที่เธอต้องการ
สวัสดีค่ะกราบเรียนผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้รถไฟของเราได้มาถึงสถานีจุดหมายแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน จับมือคู่รักของคุณเที่ยวกันให้สนุกนะคะ ขอบคุณที่เดินทางกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ